เป็นชื่อธนูนี้แล้วกันฮะธนู พิฆาตนะพิวพิวพิวแล้วโอ้โห ฉีเฉียวหัว โอ้ คือถ้าเกิดสมมติใครกลัวตายเนี่ยฮะก็ไปหา Fire Protection แล้วกันชุดเกราะกันไฟโอ้ไม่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 อ้าวอ้าวอ้าว ฮัลโหล สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งสำหรับ Minecraft อีกรอบหนึ่งนะครับผมแท้คนเดียวคลิปนี้ฮะเราจะมาเล่น Minecraft เอาชีวิตรอด 1.19 กันต่อนั่นเองฮะ คลิปนี้ทำอะไรเดี๋ยวในคลิปนี้ฮะ เราจะไปบุกตะลุย Nether Fortress กันนะฮะ หรือป้อมปราการ Nether นั่นแหละฮะ ซึ่งป้อมปราการ Nether เนี่ยฮะ มันค่อนข้างอันตรายฮะ ดังนั้นฮะ เดี๋ยวเรามาเตรียมตัวให้พร้อมสักนิดนึงแล้วกันฮะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยฮะ เรายังไม่มีธนูเลย เดี๋ยวขอทำธนูแป๊บนึงแล้วกันเพราะว่าป้อมปราการ Nether เนาะมันก็จะมีตัวยิงไฟปิ้ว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 อะไรอย่างเงี้ยฮะรำคาญนะฮะ เดี๋ยวขอทำธนูแป๊บหนึ่งแล้วกันฮะ ตัวธนูแป๊บหนึ่งนะฮะตัวธนูมันต้องมีเชือกแป๊บหนึ่งนะเรามีเชือกแค่นี้เองเหรออ๋อเดี๋ยว ขอหาของแป๊บหนึ่งฮะคือผมเก็บของไม่เป็นระเบียบผมขอโทษแล้วกันโอเคครับนี่ไงฮะเรามีเชือกแล้วฮะเราใช้เชือกทั้งหมด3เส้นนะฮะ แล้วหลังจากนั้นฮะเราก็ต้องการแท่งไม้ซึ่งเราก็ถืออยู่โอเคเราก็ทำธนูแบบนี้ <laughs> ชีวิตสบายโอเคเราได้ธนูเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมฮะเดี๋ยวเรามา enchant ซะหน่อยแล้วกันฮะซึ่ง enchant เนี่ยฮะเราจะ enchant อะไรบ้างก็โดยเบื้องต้นเนี่ยฮะเราก็จะ enchant infinity เนี่ยฮะเพราะว่า infinity ได้ไต่เลเวลไม่มีโอ้โหชีวิตน่าเศร้าจังเลยทำยังไงดีอะไม่มีเลเวลเลยอะทำไงเราต้องไปแลกของหรือยังไงดี ลองคิดสิฮะเราต้องใช้เลเวลเยอะไหม เราไปหาเลเวลจากไหนดีเลเวลจากการฆ่าสัตว์ได้หรือเปล่าฮัตชิวฮัตชิวแป๊บหนึ่งนะฮะคือมันต้องการเลเวลอยู่อ่ะไม่แน่ใจเหมือนกันฮะว่าเลเวลมันจะพอหรือเปล่านะฮะอ๋อ น่าเศร้าอ๋อใช่ฮะวิธีการหาเลเวลที่ดีทำยังไงฮะเราควรจะเลี้ยงสัตว์นี่ไงแล้วก็มีข้าวใช่ไหมนั่นแหละฮะเราก็เลี้ยงสัตว์เลยดีเด็ด ใช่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 เย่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  เราก็ควรจะได้เลเวลมาไม่เยอะก็น้อยแหละฮะตึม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 ขอเลเวลหน่อยครับอู้น่าสนใจเลเวล9แล้วเอ้ยสวยงามในคลิปนี้ผมไม่ได้เปิด shader นะเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องลง Nether นะฮะซึ่งการลง Nether เนี่ยฮะมันจะค่อนข้างมืดอยู่พอสมควรเลยฮะแต่ว่าตอนนี้ฮะมืดแล้วครับก็มืดเหมือนกันใช่ไหมใช่นอน ผมเริ่มชักไม่แน่ใจแล้วสิว่าทุกวันนี้เนี่ยฮะในโลกแห่งความจริงเนี่ยฮะผมกลหรือเปล่าโอเคฮะเราก็มีธนู infinity แล้วเยี่ยมแล้วก็เอา power ใส่เข้าไป เลเวล6อ่ะไปลองไปดูสิฮะว่าตอนนี้เนี่ยฮะเรายังมีกระดาษหลงเหลืออยู่หรือเปล่าเดี๋ยวไปแลกกระดาษอะไรอย่างงี้นิดนึงแล้วกันฮะเพื่อที่ว่าเราจะได้แบบมีเลเวลนะฮะ to villager แป๊บนึงนะฮะเรานี่ไงโอ้โหป้ายนี้ดีมากเลยอ๋อใช่ครับผมได้ย้ายตำแหน่งประตูนิดนึงอะไรเงี้ยเพราะว่าประตูเก่าเนี่ยฮะมันน่ารำคาญมากเลย sugar yes please ป้ายธรรมดาโลกไม่จำ <laughs> โอเคฮะมาที่ sugar yes please <laughs> เหงาเหงาแหละเหงาเหงาถ้าอยากดีก็ต้องกินน้ำตาลนะฮะแต่ถ้าเกิดสมมติกินน้ำตาลเยอะก็จะเป็นเบาหวานโอ้ยตายสวดมนต์ภาวนาแป๊บนึงมันมีกระดาษหลงเหลือบ้างไหมอะคือผมก็ไม่ได้มา AFK แถวนี้เลยอะคือพอดีเพิ่งเก็บผลผลิต ขอขอบคุณฟ้าประทานน้ำตาล sugar <laughs> yes please โอเคฮะเดี๋ยวขอเก็บ ตึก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 แป๊บหนึ่งแล้วกันนะโอเคไปแลกของกันดีกว่าแป๊บหนึ่งนะฮะเอาก็แลกกระดาษใช่ใช่เย่เย่จริงๆแล้วเนี่ยฮะพวกฟาร์มกระดาษพวกเนี่ยฮะกับไอ้ร้านรับแลกกระดาษเนี่ยจริงๆเราควรจะสร้างใกล้กันนะฮะแต่ว่าพอดีนี้ผมสร้างห่างกันนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยฮะถามว่าทำไมถึงสร้างห่าง ไม่รู้ดิฮะคือพื้นที่ตรงนี้เนี่ยสภาพมันอำนวยกว่าเข้าใจไหมคือไอ้เจ้าแถวหุบเขาลงรับแลกกระดาษอันนั้นอะคือมันเป็นพื้นที่แบบภูเขา เนี่ยฮะถ้าเราจะมานั่งถางพื้นที่มันก็แบบมันก็กากแมวเกินไปอะฮะเอาจริงฮะ ไปที่ไหนฮะร้านรับแลกกระดาษใช่ไหมอ๋อคนฉลาดนี่ไง แล้วอุ้ยสวัสดีครับ ตกใจหมดเลย <laughs> นั่นแหละฮะเราทำประตูเอาไว้ไงใช้บริการสักนิดนึงนะโอ้ยตกใจหมดเลยนี่ไงโอเคสวยงามเลิศมากคือมาตรงเนี้ยฮะมันต้องเปิด shader สักนิดนึงสักนิดนึงนิดนึงนิดนึงโอเคโอ้มีความสวยงามใช่ฮะเปิดแป๊บเดียวพอฮะแล้วก็เดี๋ยวปิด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 เลยแล้วกัน นี่ฮะเราก็จะแลกแบบนี้ดูสิฮะอู้เลเวลขึ้นเร็วมาก เลเวล8แล้วขอเลเวล9โอเคฮะเราเลเวล9เรียบร้อยฮะเราไป enchant ก่อนเลยแล้วกันคือเข้าใจไหมเราไม่ควรสะสมเลเวลให้เยอะๆพอยิ่งเลเวลเยอะเนี่ยฮะเลเวลเราจะขึ้นยากเข้าใจป่ะฮะแล้วเอาจริงๆเราควรมี anvil แถวๆนี้เหมือนกันนะว่าไปแล้ว งั้นเราก็ย้าย anvil ไปเลยสิใช่ไหมฮะเนี่ย anvil ตรงเนี้ยฮะเอามาวางไว้ทำไมเอาโถทุบออกไปเลยเนี่ยจะวางไว้ทำไมฮะเอาออกไปใช่ฮะแล้วไปวางไว้ตรงนู้นแทนโอเคผมขออนุญาตเอา anvil วางไว้ตรงนี้ชั่วคราวไปก่อนแล้วกันฮะเราจะ enchant ธนูนะฮะเอา power แล้วกันฮะเย่ แล้วไหนดูสิฮะว่าถ้าเราใส่ unbreaking ต้องใช้6เลเวล ไม่เลวนะขอเลเวลหน่อยครับพี่ครับเย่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 อ่ะไหนๆก็แล้วฮะเราแลกของให้หมดเลยละกันสวยงามโอเคมา enchant ให้เสร็จๆเลยละกันฮะเราจะได้ไปบุกตะลุย Nether Fortress กันฮะนี่เดี๋ยวขอเปลี่ยนชื่อธนูหน่อยละกันฮะเราจะใส่เป็นชื่อธนูนี้ละกันฮะธนู พิฆาตนะฮะพิวพิวพิว <laughs> ก็เหมือนแบบเสียงปิ้วปิ้วปิ้วแบบยิงอะไรอย่างเงี้ยครับ โอเคฮะก็ enchant ครบไหมอ่ะก็ครบแหละเนาะมี Infinity คือเราใส่ Mending ไม่ได้นะเดี๋ยวบางคนจะถามว่าแบบเอ้ยไม่ใส่ Mending หรอมันใส่ไม่ได้ Infinity กับ Mending มันไปด้วยกันไม่ได้อ๋อ คือคนทำเกมอะฮะเขากลัวเราสบายเกินไปเข้าใจไหมฮะคือไม่ต้องใช้ลูกธนูเลยคือลูกธนูก็ลูกเดียวถูกต้องป่ะฮะ ลูกเดียวดอกเดียวนั่นแหละฮะศัพท์ลักษณะนามภาษาไทยผมนี่ดูดีมากโอเคฮะเราทำไฟไปสักประมาณขนาดนี้ก็น่าจะเพียงพอแล้วล่ะนะฮะเนี่ยสักประมาณ4ชุดอะไรอย่างเงี้ย เราเอาไปแปะใน Nether Fortress เพื่อให้มันปลอดภัยก่อนเข้าใจไหมฮะแล้วเดี๋ยวอนาคตเนี่ยฮะเราอยากจะหาหัว Wither Skeleton ก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งฮะตอนนี้เอาไปทำให้มันปลอดภัยก่อน แล้วก็เอาบล็อกต่อตัวสักนิดนึงนะฮะโอ้โหเตียงเอาวางไว้นี่เลยฮะเวลาเข้า Nether ไม่ต้องเสลอเอาเตียงเข้าไปนะฮะเดี๋ยวบึ้มที่ขุดดิน ไม่ต้องเอาไปหรอกฮะเกะกะนะฮะเตียงก็ไม่ต้องเอาไปทำไมผมมีเตียงหลายอันยัง ก็คือเวลาหาไม่เจอทีผมก็ทำทีไงเป็นไงฮะเตียงเต็มบ้านเต็มเมืองหมดนะขอบคุณมากฮะมีอะไรฮะลูกธนูเอาไปแค่อันเดียวก็เพียงพอแล้วแล้วมีอะไรอีกฮะขวานจะไปตัดไม้ใน Nether ไม่มั้งนะฮะดังนั้นขวานก็ไม่ต้องเอาไปหรอกฮะฝากไว้ในนี้แหละเอ๊ะแล้วก็เอาบล็อกต่อตัวไปสักนิดนึงแล้วกันฮะซึ่งผมขอใช้เป็น cobblestone แล้วกันเพราะว่ามันก็เป็นบล็อกที่ค่อนข้างเด่นดีเหมือนกันฮะเนาะเอา cobblestone ไปสักประมาณเท่านี้ น่าจะพอแหละฮะโอเคพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มเลยแล้วกันฮะขอลองธนูแป๊บนึงฮะธนูพิฆาตปิ้ว โอ้โหช่วงนี้สนับสนุนโดยตัวผมเองนะฮะ Wristband Tackle 4826 ฮะก็จะมีหน้าตาลักษณะคล้ายๆแบบนี้นะฮะก็เหมือนเป็นกำไลข้อมือยางแบบนี้แหละก็จะมีชื่อผมนะฮะ Tackle 4826 นะฮะแล้วก็มีน้องหลอดเราด้วยนะฮะแมวเนี่ยฮะลวดลายก็จะเป็นคล้ายๆแบบนี้อ่ะมี Pickaxe Tackle Minecraft อ่ะก็ว่ากันไปซึ่งทุกๆออเดอร์ที่สั่งเนี่ยฮะก็จะมีลายเซ็นแบบนี้แถมไปด้วยเช่นกันและสินค้าน่าจะเหลืออยู่ประมาณ600กว่าชิ้นมั้งนะฮะซึ่งถ้าเกิดสมมติใครสนใจครับรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่คำอธิบายใต้คลิปนะฮะส่วนโค้ดส่วนลดไม่มีนะครับไปหาใน Shopee เอาเองแล้วกันเราไปเริ่มกันเลยแล้วกันฮะซึ่ง Nether Fortress ของเราเนี่ยฮะแน่นอนฮะมันอยู่ใน Nether และระยะทางเนี่ยฮะมันก็ค่อนข้างยาวไกลมากๆฮะ To Nether Light โอเคฮะนั่นแหละฮะคือเราจะต้องตรงไปยาวๆฮะผมเคยเจอ Nether Fortress อยู่แต่ว่ายังไม่ได้เคยเข้าไปก็ตรงไปยาวๆฮะเพื่อเป็นการประหยัดเวลาดีนิวฮะ ขึ้นมาตรงนี้แล้วก็ ขึ้นไปอีกอ่ะฮะอ่ะฮะอ่ะฮะแล้วไปไงต่อ <laughs> ขึ้นมาตรงนี้ฮะขึ้นมาตรงนี้แปะไฟไปนิดนึงฮะขึ้นมาตรงนี้แหละมั้งนะฮะคือผมเองก็จำไม่ได้เหมือนกันมาแค่ครั้งเดียวลืมเย่แล้วโอ้โห ฉีเฉียวหัว โอ้ โอเคครับมันช่างน่ากลัวซะเหลือเกินอุดบล็อกแป๊บหนึ่ง <laughs> น่ากลัวโอ้ยตายแล้ว Nether เนาะเวลาเดินใน Nether ก็แบบระวังระวังสักนิดนึงแล้วกันฮะผมว่า ผมเคยเห็น Nether Fortress แถวแถวไหนอ่ะเฮ้ต้องมีสักทางต้องมีสักทางคือมันคุ้นนะฮะแต่ว่ามันทางไหนไม่ใช่ตรงนี้ใช่ไหมขอลองเดินอ้อมๆดูแป๊บหนึ่งแล้วกันฮะเผื่อมันมีทางไปที่ง่ายกว่านี้นะฮะโอเค ตรงนี้ไปได้ไหมโอ้โหสภาพ เดินผิดชีวิตเปลี่ยน <laughs> เดินผิดนิดนึงก็อาจจะตายแมวได้โอเคฮะไม่ใช่ทางนี้ขอโทษคือคุ้นๆอ่ะว่าเราเคยเห็นอยู่แถวๆนี้แป๊บหนึ่งนะฮะมันมีป่ะไม่ผมเคยเห็นจริงๆนะมันใช่ไหมไม่ใช่เหรอขออนุญาตลงไปแอกแป๊บหนึ่งนะฮะแอกแป๊บหนึ่งฮะคือมันคุ้นๆว่ามันอยู่แถวนี้จริงๆอ่ะไหนดูซิติ๊กตอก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 เอ๊ะผมหลงทางแล้วใช่ไหมเนี่ย เอ้ยนั่นไงโอเคฮะเจอแล้วนั่นไงนั่นไง Nether Fortress อาจจะมองไม่เห็นไม่เป็นไรฮะก็โอเคฮะเรามาถูกทางแล้วงั้นทางขึ้นลงของเราอนาคตก็จะอยู่ตรงนี้ ทำสัญลักษณ์เอาไว้เลยฮะนี่ไงปิ้วปิ้วปิ้วทางลงอยู่ตรงนี้เวลาเราเดินใน Nether เนี่ยฮะเอาบล็อกมาวางตามทางสักนิดนึงแล้วกันฮะเดี๋ยวจะหลงทางเพราะว่าแบบเนาะมองไปทางไหนเนี่ยฮะมันก็คล้ายกันไปหมดเลยฮะนี่ฮะทางกลับของเราอยู่ตรงนี้นะฮะทำสัญลักษณ์เอาไว้สักนิดนึง ทางกลับอยู่ตรงนี้แล้วเราจะไปยังไงโอ้สวัสดีครับ โอ้ไม่นะโอ้ไม่นะ เขาโอ้มันยิงมาแล้วโอเคน่าสนใจไปเราจะต่อทางไปเลยแล้วกันฮะเราจะต่อทางหลบเขาสักนิดนึง แกจ๋านายช่วยเงียบๆก่อนได้ไหม โอเคเราจะค่อยๆอ้อมแอนตากติกมาตรงนี้ฮะอ้อมมานิดนึงฮะสวัสดีครับโอ้มันยิงเราเดี๋ยวขอจัดการแป๊บนึงนะนี่ฮัตชิว เทคแอโอเคโอ้โหนัดแรกจอดนะฮะ จะแม่นอะไรขนาดนั้นเนี่ยโอเคได้ advancement แล้วโอเคฮะต่อทางมานิดนึงค่อยๆ เย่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  advancement จ๋าเรามาแล้ว โอ้ไม่โอ้ไม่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 เราเกลียดเราเกลียดนาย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  แล้วเราก็มอง เกิดเหตุขัดข้องทางเทคนิคนิดนึงนะฮะ ทำยังไงกับชีวิตดีเราลงไปข้าง <gasps> โอ้ไม่นะ เราลงไปข้างล่างดีกว่าฮะลงไปข้างล่างแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะลงไปข้างล่างลงไปข้างล่าง นี่ไงแป๊บนึงนะ สวัสดีฮะ ผมว่านะมันจะมีตัวอะไรตื่นเต้นแถวๆนี้ ผมว่าผมได้ยินเสียงมันนะ <gasps> มันอยู่ไหนอยู่ไหนอ่ะ นี่นี่อยู่ข้างนอกตรงนี้หายใจแรงมาก <gasps> หายนายอยู่ไหนอะเอ๊ะ นายอยู่ไหนของนายแป๊บหนึงนะนายอยู่ไหนนายอยู่ไหนเราเจอนายแล้วสวยงามโอเคเรามาสำรวจพื้นที่บริเวณตรงนี้กันก่อนแล้วกันนะฮะเราจะเดินไปแล้วก็แปะไฟไปมันอาจจะมืดนิดนึงก็ขออภัย ก็ Nether Fortress มันเป็นอย่างเงี้ยฮะเดินเดินแล้วมันก็จะมืดนิดนึง Nether Wart I love you so much สวัสดีครับ มีเพื่อนมาโอเคฮะเราจะเก็บ Nether Wart กลับบ้านนะฮะนี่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 ใช้ที่ขุด fortune ในการเก็บอะฮะมันจะได้ผลผลิตที่เยอะกว่าปกตินะฮะลองดูแล้วกันสมมุติถ้าเราใช้ fortune นะฮะทุบปุ๊บได้4อันใช่ไหมอ่ะแล้วถ้าเกิดสมมติเราใช้มือเราจะได้2อ่ะฮะ ก็ fortune ได้เยอะจริงป่ะเนี่ย3แล้วก็2ได้เยอะนะ เชื่อว่าเยอะฮะตึ๊บ2ได้2มันเยอะจริงป่ะเนี่ย <laughs> ไม่รู้เริ่มชักไม่แน่ใจแล้วสิแต่ว่าตามทฤษฎีคือมันได้เยอะฮะเดี๋ยว ไปอ่านวิกิแป๊บหนึ่งเครื่องใจอ่ะไปอ่านวิกิแป๊บนี่ฮะบริเวณตรงนี้เลยเขาเขียนอยู่ฮะก็คือสามารถใช้ fortune เนี่ยฮะในการขุดได้แล้วเราก็จะได้ของเยอะกว่าเดิมโอเค ดังนั้นฮะเราทำถูกแล้วสวัสดีฮะมองซ้ายมองขวาเดี๋ยวขอสำรวจพื้นที่บริเวณตรงนี้สักแป๊บหนึ่งแล้วกันฮะถ้าเกิดเราโชคดีเราก็อาจจะได้หัว Wither Skeleton แล้วมั้งนะฮะแล้วก็มีของในกล่องให้ขโมยหรือเปล่า มี skeleton ธรรมดาด้วยไฮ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 รู้สึก biome หินบอดซอลนี่ก็เป็นอะไรที่น่ารำคาญใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ย ฮะโอ้โหโอ้โหมองไม่เห็นจริงๆนะเนี่ยถ้าเกิดเราเปิด shader มันจะเห็นไหมลองนะลองนะเปิด shader เฮ้ยก็ไม่เลวร้ายป่ะเปิด shader ลง Nether Fortress ก็ไม่ก็โอเคนะมันก็โอเคครับมันก็มองยาก โอเคอะเดี๋ยวแป๊บหนึงนะฮะปิด shader ไปเถอะปิด shader ไปเถอะจะได้มองง่ายๆขอหัว Wither หน่อยจี้อ๋อแป๊บหนึ่งนะตรงนี้มันทะลุกันปะ ตรงนี้มันทะลุกันปะถ้ามันทะลุกันก็ขุดไปเลยฮะเอาจริงคือถ้ามันทะลุก็ขุดไปเลยไม่ต้องแบบให้มันเดินวนไปวนมาเนาะ คนส่วนใหญ่เนี่ยฮะเขาจะหลงทางใน Nether Fortress เพราะอะไรฮะทางเดินมันวนไปวนมาเนี่ยดูโอ้โห1 2 3อันแน่เขายิงมาเรายิงกลับไม่โกงนะครับโอ้มีหลายตัวด้วยอันแน่ โอเคสวยงาม เฮ้ยได้แล้วแท่งไฟแทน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  ยอดเยี่ยมซึ่งไอ้เจ้าแท่งไฟอันนี้ว้าว โอเคฮะเดี๋ยวอุดก่อนเลยอันตรายอุดซึ่งไอ้เจ้าแท่งไฟอันนี้เนี่ยฮะมันก็เป็นกุญแจสำคัญในการไปตามหา stronghold เหมือนกันนะอุ้ยสวัสดีครับ โอ้ สวัสดีฮะเอ้า AI อ้าวว้าวแวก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  โอเคมาดูกันสิในกล่องมีอะไรสวัสดีครับอ๋อ โอเคโอเคก็ดีเก็บกลับบ้านเก็บกลับบ้านขอบคุณครับไปมีอะไรน่าสนใจแถวนี้ไหมฮะไม่มีเลยอ๋อทำไมผมได้ยินเสียงไอ้เจ้าโครงกระดูกสีดำเยอะมากเลยแต่ทำไมผมหาไม่เจอสักตัวมันอยู่ข้างบนเราเหรออ๋อมันอยู่ข้างบนใช่ไหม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 นายอยู่ไหนนายอยู่ไหนใช่นายอยู่ข้างบนจริงด้วยอ๋อเยโอเยโอโอเย ด้วยความสงสัยฮะเราจะไปโอ้แป๊บนึงนะฮะ แป๊บนึงนะฮะมันจะลอยขึ้นมาไหมมันจะลอยขึ้นมาไหมมันจะลอยขึ้นมาอันแน่โอเคนั่นแหละฮะคือเราจะไปตรงนู้นยังไงฮะเราต้องเดินอ้อมโลกเหรออ๋อนี่ไงโอเคฮะเจอทางไปต่อแล้วเยี่ยมโอเคครับเราเจอศัตรูข้างหน้าด้วย1 2 3ใหญ่ อ๋อ แล้วใน Nether นี่ก็ติดไฟกันยาวนานด้วยโอเคได้แท่งไฟไหมไม่ได้นะฮะขอหัว Wither Skeleton หน่อยจีอ๋อได้แต่ถ่านเฮ้ยว่าไปว่ามา Nether Fortress แห่งนี้ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยอู้น่าสนใจน่าทำฟาร์มหัว Wither มากเลยสารภาพบาปอย่างหนึ่งนะฮะตั้งแต่ผมเล่น Minecraft มาผมไม่เคยทำฟาร์มหัว Wither เลยคือฟาร์มที่ว่าแบบเป็นฟาร์มจริงๆอ่ะปกติก็คือแบบเดินแล้วก็ไล่ฟันฟันฟันเอาอย่างเดียวอย่างงี้ไงเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะนี่มันอะไรครับเนี่ยเอ๊ะโอ้โห soul sand กับอันนี้ชนกันแล้วเนี่ย soul sand กับ Nether Fortress มันชนกันแล้วอย่างนี้ไอ้เจ้า Wither Skeleton มันจะเกิดน้อยปะไม่รู้ดิ คงไม่มั้งนะฮะโอ้โหมันใหญ่ดีจริงๆ <laughs> สะใจแล้วฮะโอ้ยตายแล้ว skeleton skeleton เราเกลียดนาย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 แอนแน่ไม่โดนโดนด้วย ช่วงแรกๆเขาทำเราแสบเอาไว้เยอะไงช่วงแรกๆเรายังไม่มีธนูตอนนี้เรามีธนูแล้วแวกแวกโอเคเดี๋ยวเราจะไปที่บริเวณตรงนู้นดีกว่าฮะคือข้างหน้านั้นมันจะอันตรายมากๆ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 หลบก่อน นี่แหละ cobblestone มีประโยชน์ก็วันนี้แหละฮะใช้เป็นเกราะกำบังได้อันแน่โอเคฮะนัดเดียวจอดนัดเดียวจอดจึ๊บจอดไหมจอดไหมยังไม่จอดยึบจอดหน่อยจอดหน่อยจอดหน่อยขอบคุณครับข้างหน้าด้วยข้างหน้าด้วยข้างหน้า ไม่โดนไม่โดนไม่โดน ติดไฟจนได้เกลียดไหนเราเกลียดไหนเราเกลียดไหนเราเกลียดไหน I love you I love you ยิ่งเกลียดยิ่งเจอดังนั้น I love you โอ้ไม่ โอ้ย อีกแล้วโอเครู้สึกว่ามันเยอะเหมือนกันนะเนี่ยเราแปะไฟไว้ก่อนคือไอ้เจ้าตัวแท่งไฟเนี่ยฮะมันเราแปะไฟไว้สว่างเท่าไหร่มันก็เกิดอะแต่ว่า โอ้เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งฮะเรามาไล่แปะไฟให้แถวนี้สว่างให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ก่อนแล้วกัน มาตรงนี้นิดนึงมาตรงนี้นิดนึงนี่แน่นี่แน่นี่แน่โอเค เขาเรียกไงเราดักจุดเกิดตรงนี้แหละ <laughs> มานั่งฟาร์มตรงนี้แหละคือตอนนี้นะครับผมมีดาบ looting ถูกต้องป่ะฮะซึ่งดาบ looting 3เนี่ยฮะมันก็จะทำให้เราได้ไอเทมเนี่ยค่อนข้างเยอะถ้าเกิดสมมติเรามาตีเจ้าตัวแท่งไฟเนี่ยไอ้เจ้า blaze เนี่ยไม่มี looting นะฮะเราจะได้แท่งไฟยากนิดนึงนะโอ้ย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  จะตายแมวไหมนะฮะไม่ตายนะฮะชุดเกราะเราดีคือถ้าเกิดสมมติใครกลัวตายเนี่ยฮะก็ไปหา Fire Protection แล้วกันชุดเกราะกันไฟโอ้ไม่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 อ้าวอ้าวอ้าว โอ้ไม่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 โอ้ยเมื่อกี้ไปเปิดวิกิพีเดียแล้วคำถามคือเราควรจะเอาแท่งไฟกี่อันผมว่านะเอาแค่ประมาณ20อันเนี่ยฮะก็เหลือๆแล้วล่ะเฮ้ย Wither Skeleton เกิดแป๊บหนึงนะฮะขอจัดการก่อนขอจัดการก่อนขอหัวหน่อยขอหัวหน่อยโอมานันตปัจชเยแงกแหวกเอาจริงบางครั้งอ่ะฆ่าตัว2ตัวแรกอ่ะก็ได้แล้วถ้าเกิดสมมติดวงมันดีนะแต่บางคนนะฮะอย่างของผมเหมือนกันบางครั้งอยากได้หัวเยอะๆอย่างนี้ใช่ไหมวิ่งไล่ฆ่าเกือบชั่วโมงแล้วได้มาหัวเดียวคือแบบโอ้ชีวิตโอเคฮะเราก็ได้มาประมาณ22อันแล้วน่าจะเพียงพอฮะเดี๋ยวเราวิ่งกลับบ้านก่อนเลยแล้วกันซึ่งทางกลับบ้านโอ้โห <laughs> ทางกลับบ้านแบบง่ายๆมีไหมอ่ะคือเราวิ่งมาไกลเหมือนกันนะเนี่ยพูดเล่นเอาสวัสดีครับหน้าดำหน้ามืดตาลายคล้ายจะเป็นลมโอ้ยขอหาทางกลับบ้านนี่มันง่ายๆหน่อยได้ไหมอ๋อ มีแต่ทางกลับบ้านยากๆอ่ะทางกลับบ้านง่ายๆขอหน่อยเถอะ please โอ้โหโอ้โหโอ้โห แล้วอนาคตผมจะหลงทางไหมเนี่ย <laughs> ช่วยด้วยเอ๊ะตรงนี้เรายังไม่ได้ไปเอ้ย อู้โอเคสวัสดีครับสวัสดีครับไฮคือกำลังเป็นห่วงตัวเองอยู่ไงถ้าเกิดสมมติอนาคตเนี่ยฮะเราอยากได้แท่งไฟเพิ่มคำถามคือเราจะต้องวิ่งไปทิศไหนเนี่ยมันคือเขาวงกตดีๆนั่นเองนะเนี่ยโอ้โหเดินไปเดินมาเย้กลับมาที่เดิม <laughs> สุดยอดจริงๆเดินไปเดินมากลับมาที่เดิมที่นี่ที่ไหนเนี่ยโอเคฮะมีกล่องเก็บของไปโดของดีกว่าเย้ขอบคุณครับอู้โอเคฮะชุดเกราะเพชรน่าสนใจชุดเกราะมาเพชรด้วยอ๋อแต่เข้าใจไหมฮะเราเป็นคนไม่ขี่ม้าแล้วจะมีไปทำไมก็ไม่รู้เอาเหอะชุดเกราะม้ามันคราฟไม่ได้ก็เก็บไว้เป็นที่ระลึกหน่อยแล้วกันฮะข้างหน้านี้อะไรเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะไหนนี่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  ข้างหน้านี่คืออะไรมันทะลุข้างบนใช่ไหมเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะที่นี่คือที่ไหนที่นี่คือที่ไหนเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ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 อะไรยังไงฮัลโหล <laughs> ที่นี่คือที่ไหนยังไงเนี่ย อ๋อทะลุข้างบนอ๋อ โอเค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  ลงทางแบบ 300% นะฮะในพื้นที่บริเวณตรงนี้มันกลับบ้านยังไงเนี่ยอ่ะขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงเอาไงกลับยังไงกลับนี่ทางกลับบ้านใช่ไหมเออใช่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 ทางกลับบ้านเราใช่ เดินมาก็ถูกเฉยเลยโอเคฮะดังนั้นฮะเดี๋ยวขอทำสัญลักษณ์ไว้แป๊บนึงว่าแบบเอ้ยไม่ได้มาตรงนี้อ่ะให้มาตรงนี้อ่ะลงไปข้างล่างนะแจ๊อ่ะลงไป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 ลงมาตรงนี้เสร็จปุ๊บอ่ะห้ามเลี้ยวขวาไม่ไม่ไม่ no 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 ห้ามเลี้ยวซ้ายด้วย no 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 แล้วไงต่ออ่ะห้ามเลี้ยวตรงนี้ no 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 ตรงขึ้นไปฮะตรงขึ้นไปเริ่มจำทางได้แล้วใครไม่เข้าใจไม่เป็นไรฮะก็ดูไปเพลินๆแล้วกันฮะ ตรงนี้ก็ตรงไปเย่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 เอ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  ไอ้เจ้าแท่งไฟเราเกลียดนาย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 โอ้ยนี่แหละฮะมีธนูก็มีประโยชน์อย่างนี้แหละดังนั้นฮะก่อนจะมา Nether Fortress เอาธนูมาด้วยนะฮะเพื่อชีวิตจะได้สบายแต่ว่าตอนนี้ไปเรากลับบ้านกันดีกว่านะกลับบ้านทางไหนนะไม่เราลงมายังไงอย่างนี้ดีกว่าเราลงมาจากตรง อ๋อนี่ไงฮะเราลงมาจากตรงนี้อ่ะเราก็กลับขึ้นไปโอเคฮะเราไม่ได้ออกทางนี้นะจ๊ะโอเคฮะเราขึ้นมาข้างบนตรงนี้ กำลังคิดอยู่ว่าเราสามารถทำทางไปกลับให้มันง่ายกว่านี้ได้หรือเปล่าแอกเนี่ยมันสามารถลงมาตรงนี้ได้ปะเรามาจากไหนฉันมาจากไหนด้วยความเคืองใจลาวาตรงนี้เดี๋ยวผมขอไปอุดลาวาตรงนี้แป๊บหนึ่งแล้วกันฮะคือเวลาลาวามันไหลเห็นป่ะฮะลาวามันแค่จากตรงนี้แต่มันทำให้พื้นตรงเนี้ยฮะเต็มไปด้วยลาวามันเละไงดังนั้นฮะอุดลาวาแป๊บหนึ่งเย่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 อุดเลย เย่ แค่นี้แหละฮะชีวิตสบายขึ้นเยอะ ลงยงจงจงจงเดดงจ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 งเฮ้คำถามคือเราโอ้ไม่แก๊สแป๊บหนึงนะฮะแป๊บหนึงนะแก๊สปิ้วทางกลับบ้านเราอยู่ไหนมันไม่ใช่ตรงนี้ใช่ไหมเอาละฮะหลงทาง <laughs> ทางกลับบ้านอยู่ไหนช่วยด้วย โอ้ไม่นะแก๊สเราเกลียดเธอ เราเกลียดเธอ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  เราเกลียดเธอ ไอ้ทำไมมันไม่โดนเลยอะ เฮ้ยทางกลับบ้านมันยังไงนะฮะแป๊บหนึ่งคือพื้นที่ตรงนี้เนี่ยฮะมันเหมือนมันคุ้นๆแต่มันก็ไม่คุ้น แล้วทางกลับบ้านอยู่ไหนอะ ไม่ใช่ไม่ใช่นายไม่นายไม่เกี่ยวนายไม่เกี่ยวนายไม่เกี่ยวคือทางกลับบ้านมันคุ้นๆแต่มันก็ไม่คุ้นไม่ใช่เนาะไม่ใช่หรือเราต้องลงไปตรงนี้อีกปะอ๋อ ไม่ หรือต้องขึ้นไปข้างบน ไม่รู้เอาจริงผมว่านะเนี่ยถ้าเราขุดไปประมาณแถวๆนั้นเนี่ยฮะมันน่าจะทะลุกันแหละแต่ว่าเอาไว้ก่อนแล้วกันนะฮะอย่างที่บอกไง Nether มันดูแบบเหมือนกันไปหมดฮะโอ้โหทางเดินเราโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหโอเคฮะ เนาะมันดูคุ้นๆกันไปหมดอะแต่ว่าแบบทำไมมันเดินถึงกันไม่ได้ก็ไม่รู้เนาะตัวเล็กเนาะเดี๋ยววันไหนอารมณ์ดีเดี๋ยวผมค่อยทำทางเดินให้มันดีๆแล้วกันอันนี้ก็แบบลวกๆไปก่อนนะฮะไปกลับบ้านฮะระยะทางค่อนข้างยาวไกลฮะเหมือนเดิมฮะเดินกันไปอีกนานๆเพื่อเป็นการประหยัดเวลาดีดนิ้วฮะ โอเคเรากลับมาที่โลกปกติของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วผมเพิ่งเห็นนะฮะว่าเอ้ยเรามี saddle ด้วยนะฮะซึ่งน่าเอาไว้ใช้ในการขี่ม้ามากเลยฮะแต่ว่าตอนนี้ม้าเรามีหรือเปล่านี่สิ เรามีม้าแถวนี้ไหม ไม่เห็นนะที่ผ่านมารู้สึกมีแต่ลานะแล้วลาเราหายไปไหนแล้วอะและนี่คือมุมปรุงยาชั่วคราวของผมนะก็คือเราก็ทำแท่นปรุงยาเอาใช่ไหมฮะแล้วเราก็เก็บของไว้ตรงนี้ซึ่งไอ้เจ้าแท่งไฟอันนี้เนี่ยฮะเดี๋ยวในคลิปถัดๆไปเนี่ยฮะเราก็จะไปตามหา stronghold กันเพราะว่าตอนนี้ฮะรู้สึกว่าเราจะมี Ender Pearl อยู่ระดับหนึ่งเหมือนกันนะฮะเราก็สามารถเอา Ender Pearl เนี่ยฮะมาตามหา stronghold กันได้โอเคนั่นก็คือเรื่องของอนาคตฮะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยฮะม้าเรามีไหมอะทั้งม้าทั้งลาหายไปหมดแล้วอะผมไม่ได้ฆ่าลานะลาผมก็ปล่อยให้มันเดินเล่นแถวนี้แหละสงสัยลาไปก่อนแล้ว <laughs> โอเคฮะลาไปก่อนแล้วดังนั้นฮะคลิปนี้ของเราก็น่าจะลาไปก่อนด้วยเช่นกันฮะเดี๋ยวในคลิปถัดไปฮะเราจะไปตามหา stronghold กันนะฮะคลิปนี้น่าจะได้เวลาสมควรแล้วผมขอกลับปิดคลิปเพียงนี้ก่อนเลยแล้วกันขอบคุณที่ตามชมฮะสำหรับวันนี้สวัสดีฮะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะฮะแล้วเราจะมาเจอกันใหม่ในภายคลิปหน้าฮะบายถ้าชอบคลิปไหมครับเอาชีวิตรอดอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ทุกคลิปด้วยนะถ้าคลิปใหม่ออกแล้วกดตรงนั้นได้เลยสำหรับวันนี้สวัสดีฮะบ๊ายบาย